ผมชอบกินน้ำยาฮะ ใส่พวก ผักลงไปนะต้องใช้มือเด็ด นะรู้สึกว่าอยากกินฮะ ชิมครับ น่ากินมากครับ สวัสดีครับตอนนี้ผม mrhotsia เที่ยวสะใจกำลังเดินทางไปหมู่บ้านคีรีวงค์ครับ ถ้าเกิดดูจากวิกิพีเดียเนี่ยหมู่บ้านคีรีวงค์ก็เป็น หมู่บ้านที่ มีโอโซน ดีที่สุดในประเทศไทยเขาแจ้งไว้ว่าเช่นนั้นนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดเขาเรียกว่าจุดชมวิวของคีรีวงศ์แล้วนะครับคือเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนทั้งมีสะพานตรงเนี้ยที่จะข้ามแม่น้ำ เขาก็จะมาจอดถ่ายรูปกันอย่าจอดบนสะพานแล้วเขาก็จอดตรงด้านล่างเสร็จแล้วก็จุดชมวิวก็อย่างที่เห็นเนี่ยผมเคยขับตามขึ้นไปด้านบนก็จะมีจุดให้สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ก็สำหรับตัวไฮไลท์ของคีรีวงศ์เนี่ยก็จะมีเป็นที่พักนะครับ ให้บริการมีหลายที่นะลอง search ดูครับเป็น search hotel หรือ search โฮมสเตย์ของคีรีวงศ์เนี่ยก็มีให้เรามานอนพักได้และจุดที่น่า น่าจะมาพักก็คือช่วงประมาณปลายฝนต้นหนาวอากาศให้มันดีๆหน่อยครับช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนก็อาจจะ ฝนตกลำบากนิดนึงนะครับ เราจะเห็นวิถีชีวิตตอนที่เขาขนมังคุดเอามังคุดลงมาเพราะว่าตามตามป่าตามภูเขาเนี่ยมันจะมีมังคุด ปลูกแล้วเขาก็จะขนมังคุดลงมาขายกันมังคุดและมั่งทุเรียนบ้างนะประมาณนี้ครับ ถึงครับคีรีวงศ์ ถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไป หาขนมจีน ซึ่งจะกินร้านขนมจีนป้าเขียวครับตะพวงป่ะไม่รู้ ขบวนการรถ มังคุดนะครับ มีลูกเดียวไม่ตกหรอก มีป้ายเขียนว่าระวังทุเรียนตกฮะ ลูกเดียวไม่ตกหรอกมีลูกเดียวตกมาก็ เคลมประกันไป แล้วนี่คือร้านขนมจีนป้าเขียวครับฝั่งนู้นนะ search ขนมจีนป้าเขียวลานสกาเจอครับ นี่ครับก็ขนมจีนป้าเขียวสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ เอาสองที่ครับสองที่ เขาจะมีเป็นแบบนี้ให้นะฮะ แล้วก็จะมีจุดรับน้ำยาอยู่ตรงนี้น้ำยา โอ้ มีผักนี่เป็นน้ำยาต่างๆ มีน้ำยาอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
เนี่ยแกงแกงป่าแล้วก็นี่แกงกะทิ
แกงป่าแกงกะทิ
อันนี้น้ำพริกหวานอันนี้ก็ไตปลา
พริกหวานแล้วก็ไตปลานะครับ แล้วก็มีจุดรับผักอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ นะจุดรับผักอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นผักต่างๆกินแก้มกันครับเนี่ย ครับสองคนเขาบอกว่าเอาไปครึ่งกิโลนะ ร้านนี้รู้สึกว่าเคยเคยทานแล้วครั้งหนึ่งเมื่อห้าปีที่แล้ว น่าจะอยู่ในช่องไหนก็ไม่รู้นะแต่นี้ เริ่มต้นกันใหม่ครับ mrhotsia AEC ก็รวมอยู่ในช่องของ ลานสกาครับโอ้ย
มีพัดลมด้วยมาไปเลย ขนมจีนบอกกันเลยครับเอาหนึ่งโลก่อน อ๋อร้อยห้าสิบบาท
ครับแล้วก็ใส่ น้ำลงไปฮะนี่เป็นผมชอบกินน้ำยาฮะ
น้องหาโต๊ะนั่งด้วย เอาเอาถามแม่ค้าเลย เอาน้องมารับลูกชิ้นก่อนนะ
แล้วก็
น้ำยาเติมได้น้ำยาไปแล้ว
ใส่พวก ผักลงไปนะต้องใช้มือเด็ด เดี๋ยวผมหาที่ตั้งเลยฮะจะได้กินสะดวกนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะ
ของพี่น้ำแกงเพิ่มได้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรกินเถอะ
เอาเป็นถุงก็ได้เนาะเป็นถุงก็ได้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 ยกน้ำเองได้
เด็ดผักก่อนแล้วก็เอามาถือไง
แต่ว่าถ้าว่าเป็นจานมันต้องราดเอง
ยอดผัก
เหนื่อยแล้วไหมเหนื่อยแล้วไหม เหนื่อยลูกไหม เอาเรียบร้อยเดี๋ยวพักเลยนะพักเลยนะ
นี่ผักอะไร
นี่มาแกงเติมได้นะหมดเติมได้ลองไปรับลูกชิ้นตัวนึงเลย
มีแม่ทั้งพวกนี้นะฮะ
เอาใส่ถุงไหมถุงใส่เลย
ไม่ต่อใหม่เองค่ะ
แล้วก็ พริกครับ
น้องเพิ่งมาสี่คน มีมีโต๊ะนั่งยัง อ๋อ ไม่เก็บทีใช่ไหม โต๊ะว่างเลยนะ แล้วขนมจีนไปเลย
จะมีเป็นผักแบบนี้ให้ด้วยฮะ ใส่ไป โอเคครับ นี่ครับเราก็เริ่มกินครับนี่ผมใส่เป็น น้ำยา น้ำยาหวานนะรู้สึกว่าอยากกินฮะ ชิมครับ น่ากินมากครับ อืม อร่อย อืม ก็ ใส่น้ำยานี้มั้งครับ เฉาะ โอ้ต้องเขียวดังครับร้านนี้คนกินเยอะเลย อืมอร่อย เยี่ยม อืมกินพริกกรอบๆนะฮะอร่อยครับ ชอบน้ำจิ้มนี่ฮะอร่อย เอาไก่ทอดมากินเลยผม จะไปถ่ายเองจะถ่าย อืม ไก่ทอดสักนิดนึงครับผมสั่งไก่ทอดไม้ไก่ทอดนี่ ชิ้นละยี่สิบนี่ฮะเอาสี่ชิ้นฮะ
เอาชิ้นไหนก็ได้ไหม
อ๋อที่ไหนก็ได้ครับเลือกให้ โอเคเลยโอเค
สักไหมนะ
หนึ่ง ร้อนทุกชิ้นนะสอง
ร้อนทุกชิ้น
สาม สี่ น่ากินมากครับ ขอบคุณครับ หมดแล้วก็เติมได้ครับนี่ผมชอบ น้ำยาแบบนี้ฮะ ช่วงการเตรียมครับก็ เด็ดผักก่อนฮะ ผักเปรี้ยวๆนี่ผมชอบอร่อย ยอดมัน พริกขี้หนู แล้วก็ หืม อืม ก็เขียว แล้วก็สตอนี่แกะแล้วยัง แกะยากฮะ
ไฮไลท์น้ำปลา
ปลาอร่อยอ่ะ เรียบร้อยครับก็กินต่อฮะ กินกันไปคุยกันไปครับ เอออร่อยจริงครับ ยอมรับว่าขนมจีนร้านนี้อร่อย สะใจดีฮะ ใส่ผักใส่อะไรลงไปฮะ ตะเกียบก็น่าจะดีนะ อืม อร่อย อร่อยครับ อืม ไก่ครับ มาละยี่สิบ ไก่ทอด อร่อยไหม อืม อร่อย ไก่ก็อร่อย อืมไก่ร้อนๆ อืมไก่ทอดร้อนๆนี่มันอร่อย อืม สุดยอดครับ อืม กินไก่เสร็จแล้วก็ตามด้วยขนมจีนก่อน ขนมจีนป้าเขียวฮะจำไว้ ลานสกา อืมอร่อย ไก่ก็ไม่มีน้ำจิ้มนะ เหมาะกับกินกับ ขนมจีน อร่อยนะ อืม ว่าจุดเด่นของร้านนี้คืออะไร น้ำยาอร่อยไหม อืมน้ำยา ยอมรับว่าน้ำยาอร่อยจริงครับ กินแล้วก็ถูกใจ อืมคนมากันไม่ขาดสาย ดูบรรยากาศ น้ำยานี่อร่อย อืม เหลืออีกหน่อยนะขนมจีน อืม เอาเลย ยอด ไก่ อืมคนมาเรื่อยๆเลยครับดูครับ คนถึง กินที่นี่หมดเลย ทั้งคนทำงานทั้งคนท่องเที่ยว อืม